มี3 คนนะครับ ข้างหน้า กลางนะครับ
หนูจับให้ดี
นี่ครับข้างหน้าข้างหน้าว่างนะ
เดี๋ยวมันกระเด็นลง
อ่าครับ
ยายจะรู้แล้วเป็นยังไง ได้เลย
เดี๋ยวนี้
ได้เลยเป็นตัวก็ได้
ขิงหัวเราะฟันหลอเลยอ่ะชอบ
เห็นแล้ว นะ ไอ้ทางลงไปทำใหม่แล้วไม่จุ่มเนอะไม่ดีเลย ก็ให้พี่ลงวัดกระทิงไงที่ว่าพี่มันบอกอ่ะ
รถวัดกระทิงแล้วต้องลงมาทางนี้อีกต้องเดินมาอีก
ลงทอดเดียว แล้วถ้าเกิดเราไปขึ้นรถที่วัดกระทิงถ้าเกิดที่เกิดวัดกระทิงอ่ะขึ้นทอดเดียวมันต้องขึ้นสองต่อ
เออ
ต่อเดียวลงสุดเลย
เออ
เออเดินกะเพรา
งั้นเราก็ไปลงวัดกระทิงก็หมดเลย
เรา เพราะเราต้องไหว้ตรงนี้ไง เราต้องมาลงสองต่อ
ระวังรุด
แล้ววันหลังขาลงเราก็ลงวัดกระทิงทีเดียวสิถ้าเราไหว้แล้ว แล้วปีหน้าใหม่
เพราะถ้ากระทิง
รถต้องไปรอรับเราด้วยวัดกระทิง
เออ
กระทิงนี่ก็ถึงเลยเหรอ
วัดกระทิงก็เลยไปอีกเลยวัดพวงไปอีก
อ๋อ ครับ
วัดหลวงพ่ออยู่อ่ะ
แม่มันอ้วนเก่งนะก็อย่าไปยุ่ง
แต่เขาออกกันคนละทาง
เขาปวดเก่งอยู่นะ
อืม
อายเข้ามาข้างในหน่อยดิลูก
โอ้ สลับลายกันนี่เอง
เขาสลับ
คนไม่เคยนะโอ้ยวาดอ่ะ
ต้องสลับลายกันนะต้องเบรก
สลับยังไงเร็ว
ครับ มันมีป้ายบอกอะเนาะจะลงที่ขวา
เห็นไหมตอนซ้อมมันจะหลับตาขับ
นี่แหละ
ร้องของประมาณแล้ว
เออ
อะไรคุณเข้ามาหน่อย
เดินไม่ใช่
เดินมารถ
เออ
อะไร
แต่ว่าคนที่ขับข้างล่างนี่ยังฝีมือยังไม่ขึ้นข้างบน
ที่รถยังเดิน
วน
อ่า
ทางกลาง
โอ้โหแม่เห็นแล้วแม่ มืด นั่งอยู่ได้ตัวว่ะ เขายังไม่กลัวเลยแล้วแม่จะกลัวอะไร กลัวจะเดินจะแย่งน้ำ
หาซื้อของฝากกันไหม มีอะไรของฝาก
แถวนี้มีอะไร
ทุเรียนกวน
ทุเรียนกรอบเหรอ
ทุเรียนทอด
ของฝาก
กับขนมกรอบ แล้วก็กล้วยไม้ป่า ใครอยู่รถก็กินไปละกันข้าวเหนียวหมูย่าง
เออ
มีหมูย่างมีไก่ย่างอ่อนด้วย
ไก่ย่างข้าวเหนียว
เหนียว
เออใครจะกินก็กินไปเดี๋ยวไปหาซื้อต้นไม้
น้ำบนรถยังมีนะ
เหรอ
ปั่นไม่แข่งไปเลย
อุ้ย
แต่ก็
นิ่ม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  ใครจะนอนก็นอนไปใครจะกินก็กิน
นี่ต้องใจ
ถึงแล้ว
โอ้สวยนะ
แล้ว
โอ้
โอ้ยหูอื้อ หูอื้อ
ต้องเติมน้ำลาย
อ้าปาก อ้าปาก อ้าปาก
ป่ายังสมบูรณ์อยู่เลยนะ
ไม่ลงไปเข้าแล้วค่ะ
ครับ
โอ้โหเก่งอ่ะเดิน เก่งกว่าลงโอ้โห
วนอะไรกันไว้
เก่งเนาะ
เอาวนเอาไว้คนเล็กเขาเลยเดิน
เดินสูงมากยาวโอ้โหไกลมาก
ไอ้หนิง
ใจ
ไอ้หนิงไอ้หนิงคนข้างบ้านอ่ะมันบน
ขนาดเรานั่งรถยังฟัง
โอ้
เยอะอ่ะ
ถ่ายแล้ว
มันเดินตั้งแต่ตีนเขาอะวัดพวงอ่ะลูกมันตัวเท่านี้คนหนึ่งผู้ชายเอาไปขายคนละกระบอก มันเดินจนถึงอ่ะถามหนิงแล้วรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอ่ะ เดินไหวไหมมันบอกว่าไม่เป็นไรนะเจ้ว่าเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้บอกเราหรอกนะว่าเขาบนอะไรไว้เออแต่น่าจะบนขายที่ได้หลายล้านอ่ะ โหเก่งมากเลยยอมยกนิ้วมันเลยอ่ะ เออ เดิน เขาบอกเดินแป๊บเดียวก็ถึงนะไม่ไกลหรอกบอก
ติดหมวยอายแล้วมั้งนะ <laughs> เดี๋ยวมาตัดไป หลังซื้อที่ติดหัวมาแล้วนะ
<laughs>
เข้าโค้งไหน
เหมือนจักรยานอ่ะเออ
รู้ด้วยนะว่าโค้งนี้เข้าตรงนี้โค้งนี้เดิน
ครับ
เข้าโค้งไหนเดี๋ยวเข้าโค้งไหน
ตรงนี้
ซ้ายลงซ้าย
โอ้ เออค่ะหลังเปิดไปนะคะ
เช้าแม่ลง ลงก็ปล่อยให้มันลงไปเดินกันให้เป๊กเมื่อไรก็ว่าเข้าอีกอ่ะ ไม่ลงลง
ทำไมนะ
ลงหาว่าแม่เปียกพาขึ้นเขาอีก เดินไปไล่แม่เปียกก็เดินขึ้นเขาอยู่นั้นแหละจน6 โมงฝ่าถึงจะหายลงว่าโอ้นี่มันลงแล้ว
แม่ยังไง
เจ๊งโอ้ยเมื่อไหร่เดินเท่าไหร่ก็ขึ้นเขาอยู่นั้นหาว่าขึ้นไปที่เก่าอยู่นั้นแหละ
ถึงแล้ว
ก็บอกแม่เปียกได้มองเหมือนเราเดินขึ้นเขาไม่นะ
แล้วแม่เขาว่าไงอ่ะ
แม่บอกว่าเหมือนที่เรานั่งรถกันแหละเคยลง
ประมาณ5 กิโล6 กิโลได้มั้ง
ถึงแล้ว
ได้ครับ
ขึ้นไปถึง
ล้างดินได้ปะกันลื่น
อ๋อเป็นอุทยาน
บอกว่าเป็นหนัง
เขื่อน อ่าง
ตอนเช้าเราเข้าทางนี้ป่ะครับเมื่อคืนเอาเหรอ
นี่แหละ เนี่ยตรงนั้นได้
โอ้ยมีเขื่อนด้วย
มีบ้าน
ตอนเช้าเราขึ้น
มีบ้านตากอากาศดีดี
ไปเรามองไม่เห็นไง
เอาเหรอ
นะ
ไปเราไม่เคยเห็น
มีบ้านดี
เดี๋ยวจะวิ่งบนสันเขื่อนเดี๋ยวจะเห็น
อื
โอ้โหนี่ดูที่น้ำท้าเยอะแยะเลย
ม
ไอ้คันนี้ไม่ดี ก็นั่งไม่มี เออ
โอ้ยวิ่งผ่านเขื่อนด้วยเหรอ
สวยว่าสุดยอดเลยนะ
แล้วตอนเราขึ้นเรามองไม่เห็น
เอาเหรอ
พามาดูเลย
เฮ้ยตอนเรามาได้มานี้นะ
มา
โอ้
ขึ้นมาอ่อยก็บอก คือว่าเนี่ย
สุดยอดอ้วน ระวังหัวเลยนะ
พี่น้าวช่วยดูไปนี้เลย
เออ
เดียว
ป่าฝั่งนู้นสวยว่ะภูเขาอ่ะ
สวยสวยสวย อ่ะเมื่อคืนเราขึ้นทางนี้เหรอ
เออ
นู่นน่ะยอดเขานู่นน่ะที่เราขึ้นไปนู่นน่ะยอด
โห
ไหน
เขานู่นน่ะยอดเขานู่น
เตยดูนี่
อ๋อที่ฝันตลบนะนะ
ดูพระอาทิตย์ โอ้ย นายกดหัวเลยอ่ะโอ้ยนายแกล้งพี่อ่ะ
โห
ไม่ได้แกล้งลูกน้องมันไม่ได้ตั้งใจเลยล้มอ่ะ
ไม้กดอ่ะ
น้องไม่ตั้งใจรถมันเหวี่ยงลูก
แกงพี่
ผ่านตรงนี้ด้วยเหรอ
มีแต่พี่น้องค่ะ
เห็นว่า
น้องมังคุดไม่ออกลูก
อันนี้มันเขื่อนอะไรอะคะเนี่ย เขื่อนอันนี้เขื่อนอะไรคะ
อะไรนะ
เขื่อนอันนี้เขาเรียกเขื่อนอะไร
ไอ้
เพื่อนคนอะไร
ฉันเก็บตังค์ด้วยไม่รู้ไอ้นี่เหมือนแม่ไอ้นี่เหมือน
เพื่อนที่จะพูดนั่นแหละพวกนั้นน่ะ
อ๋อ
แม่ไอ้นี่เหมือนพ่อ
<laughs>
เหมือนพ่อเหมือนแม่
ไม่เหมือนเจออย ไว้นั่นถอดเลย
ทอดมาเลย
เจ๊อ๋อสวยกว่าน้อยเดียว
โอ้ย